40เหมือนกัน
อันนี้คือ
พวงมณี
พวงมณีของ
อันนี้ชะนีไข่
อันนี้ที่ซื้อแล้วคือชะนีไข่140
อันนี้ก็140
อันนู้นก็ 140 กินพรุ่งนี้พวงมณีของบ้านเราเองนะคะแต่เราไม่ได้ปลูกนะคะ
แต่กินพรุ่งนี้นะ
เราปลูกที่ตลาด <laughs> จ่ายสตังค์นะคะค่าปุ๋ยค่า รดน้ำพรวนดินนะคะ
โลเท่าไหร่นะ โลละ100จ้า
280 บาทจัดไปค่ะจัดไป จัดไปราคาพอดิบพอดี280นะคะ
จัดไป
คนขายก็สวยคนซื้อก็สวยโยนกันไปก็โยนกันมาสุดท้ายคนข้างหลังบอกไม่อยากได้ฉันเอาเองก็ได้ความสวย โอ้สวยจริงๆเลยค่ะเขาบอกเลยนะคะทุเรียนบ้านเราออกแล้วนะคะ ทุเรียนแบบธรรมชาตินะคะของเราเนี่ย ธรรมชาติอย่าบอกใครเลยนะคะเป็นการปลูกบนป่าเขารำเนาไพรนะคะ จริงๆเลยนะคะนี่คือของเรานะคะของเราแล้วค่ะ นี่ก็ของเราค่ะ มีแต่ของธรรมชาติทั้งนั้นที่ซื้อไปนะคะ หัวเผือกหัวมันถั่วงอกก็เพาะกันเองเราก็ซื้อ โอเค ตอนนี้นะคะ